หูไม่ได้ยินนะคะ เป็นคนหูตึงค่ะ เป็นมานานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่ยังวัยรุ่นอยู่เลย ช่วงแรกใส่เนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่มีเสียงรบกวนมาก ใส่แล้วก็ไม่มีความสุขเลยค่ะ จนกระทั่งตอนหลังนี้ก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะคะ เครื่องมันเสียบ่อย ใส่เครื่องช่วยฟังดิจิตอลเนี่ยรู้สึกว่ามันชัดเจนมาก ฟังแล้วเหมือนกับว่าเราได้อยู่ในโลกที่สว่างขึ้น สดใสขึ้นมากเลย ฟังชัดทุกถ้อยคำค่ะ พอได้ยินชื่อ Good Price นี่ก็มาจำง่าย แล้วก็เห็นคนรีวิวเยอะ เห็นว่าร้านนี้มีคนรีวิวว่าเครื่องช่วยฟังฟังแล้วชัด ก็เลยอยากจะมาลองซื้อลองใส่ดูค่ะ ก็อย่าได้อายเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราฟังอะไรแล้วไม่ได้ยินเนี่ยมันน่าอายกว่า เรามาซื้อเครื่องช่วยฟังดีๆใส่นะคะ ชีวิตก็มีความสุขขึ้น แล้วราคาที่นี่ก็ไม่ได้แพงด้วย ฟังแล้วสบายสบายหูค่ะ แล้วก็การบริการก็ดีนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ต้อนรับดีแล้วก็ให้รายละเอียดให้เราทดลองก่อนที่เราจะซื้อในหลาย ๆ รุ่น รู้สึกสบายใจมากเลยที่ได้ฟังอะไรได้ชัดเจนขึ้น เครื่องช่วยฟัง Good Price ราคาถูก คุณภาพดีเยี่ยมค่ะ